ยะโฮสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Utopia Origin นะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำอาหารไปจับน้อง จิ้งจอก เออ ใช่ ไปจับน้องจิ้งจอกนะคะ มันจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะ เป็นบอสกับ กับลูกๆหลานๆ เดี๋ยว ถ้าเราตีแล้วมันจะเข้ามาอยู่ในนี้ น่าจะอยู่ในนี้ อันนี้เป็นจิ้งจอกน้อย แล้วก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นบอส ส่วนตัวเล็กใช้ สามสิบ ถุง ตัวใหญ่ก็จะใช้อยู่ประมาณ สามสิบห้า ประมาณนี้นะคะ ส่วนน้องคนนี้ก็กับน้องคนนี้นะคะ คือ ตอนนี้คือหาน้องไม่เจอ ตอนแรกๆก็เห็นน้องอยู่หรอก เห็นอย่างเยอะเลยอะ แต่พอตอนนี้คือแบบหาน้องแทบไม่เจอแล้วอะ มีอาหารของคิงคองไอตัวสีเทานี่ด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้จำนวนนะว่ามันต้องใช้เท่าไหร่จับ อืม แต่ว่ารู้วิธีสูตรสูตรอาหารอยู่อะไรเงี้ย มา เดี๋ยวเอามาทำกัน ใช้นี่ อันนี้ เอ่อ แล้วก็อะไรอีกวะ เดี๋ยวนะ ใบไม้ แล้วก็เห็ดหลินจือ แต่ว่าเห็ดหลินจือว่าจะแวะไปไอ้นั่น ว่าจะแวะไปซื้อมาอีกสักอันอยู่ เพราะว่ากันเหนียวไว้ กันเหนียวแบบว่า สามสิบห้า อันแม่งยังไม่ติดเลยเงี้ย แบบดวงดวงโคตรสวยอะไรเงี้ย <laughs> น้ำตาไหลแล้วนะ ถ้าขนาดนั้นแล้วไม่ติดน้ำตาฉันไหลแล้วนะ อ่า น่าจะหมดแล้วมั้งของที่ต้องใช้ ตึ๊ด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  อ่ะ โอเค น่าจะมีแค่นี้ เดี๋ยว อันนี้ เอาเป็นกองเล็กดีกว่าหนัก กองใหญ่แม่งหนัก ของที่เหลือนี่ก็ได้มาจากเกาะนั้นเท่าที่หามาได้นะคะ มา เอ่อ สูตรแรกก็เป็นอาหารของจิ้งจอกตัวเล็กตัวน้อยก่อนนะคะ ใช้อันนี้ เอ๊ะ เห็ดนั่นเดี๋ยวไหน ไม่ใช่เห็ดดิ เดี๋ยวนะ จิ้งจอกตัวน้อย ใช้เนื้อพิเศษแล้วก็ใบไม้ อ่ะ เอ้ย ไม่ได้ stop it stop stop เอ้ย ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ลืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ หัวไชเท้า จำผิด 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 ไอ้ใบสาหร่ายนั้นมันของไอ้น้องอีกตัวหนึ่ง ไม่ใช่จิ้งจอก ใช้จิ้งจอกจะกินในนี่ ไม่ได้กินสาหร่ายซะหน่อยจบละ ส่วนของบอสตัวใหญ่ก็คือเปลี่ยนจากหัวไชเท้าเป็นเห็ดไอ้ม่วง ตามนี้ นี่คือของตัวใหญ่นะ แล้วก็สูตรอาหารของ เอ่อ น้อง เดี๋ยวเอาน้องคิงคองก่อนแล้วกันเนาะ น้องคิงคองมาสั่นตัวเท่าบ้านน้องคิงคอง โอ้ยตายแล้ว แล้วก็เป็นใบไม้ ใบไม้หลักๆก็คือ คือ <laughs> ทุกตัวกินใบไม้หมด <laughs> ใบไม้นี่ก็หาได้จากเกาะนั่นแหละ ของทั้งหลายแหละที่น้องกินก็หาได้จากเกาะ ยกเว้นน้องที่อยู่ตรง ตรงน้ำอ่ะ น้องจะแบบว่ากินของนอกเกาะนิดนึง แล้วก็น้องไอ้นี่อีกคนนึง คือน้องบนเกาะอ่ะ มันชื่ออะไรวะ ตัวหนึ่งมันจะกินเป็นแบบว่า มันจะมีเขา เขาสีทองกับเขาสีขาวอ่ะ เออ ไม่รู้ว่าเรียกอะไร เออ ก็จะกินเป็นอันนี้ แล้วก็ใบไม้ เออ แล้วก็หัวไชเท้า อ่ะ ตรงนี้นะ ตัวนี้น่าจะพบได้ทั่วไปนะ ถุงสีม่วง ตัวต่อไปก็จะเป็น น้องอีกคนนึงก็ต้อง ก็ถูกแล้วนะว่ะ ไม่ต้องเอาออกหรอก คือใบไม้คือน้องกินทุกคนอยู่แล้ว กินทุกตัวอยู่แล้ว ใช้อันนี้ เป็นไผ่ต้นไผ่ที่หาได้จาก มอน แล้วก็ ต้นไผ่ที่อยู่แถวนั้น ไผ่น้อยๆที่มันขึ้นมานะคะ เก็บไปเดี๋ยวก็ได้นะ ตามนี้สูตรอาหารสำหรับพวกสัตว์ที่อยู่บนเกาะนะคะ ตามนี้เลยใครจะไปจับอะไรก็ นะ ตามนั้น เดี๋ยวเราจะทำอาหาร เออ เดี๋ยว สูตรของไอ้นี่นี่หว่า เราจะไปจับ ไม่ใช่น้องคิงคองสิ คิงคองนี่ต้องใช้เท่าไหร่เนาะ ไม่รู้สิ คิงคองเป็นบอสไอ้นั่นด้วยนะ ถุงอาหารพื้นทองด้วยนะประเด็นน่ะ ไม่ใช่หลักร้อยเลยเหรอ <laughs> ไม่ใช่หลักร้อยเลยเหรอ พื้นอาหารทองขนาดนั้นน่ะ อุ้ยใบไม้ไม่พอแน่เลย ว่าจะทำมันนี่ไปจับ น้องคนนี้ใช้กิน กินเท่าไหร่วะ ลืมดู สามสิบกว่าปะ เฮ้ยเธอฉันจำผิด อีกอันนึงมันของตัวนี้ บัตเตอร์บันนี่ อีกอันมันของอันนี้ อาหารของตัวนี้ต่างหาก อ่ะแล้วตัวนี้มันอยู่ไหนนี่ ฉันขอโทษ ฉันให้ข้อมูลเธอผิดอ่ะ ฉันขอโทษ ตัวนี้หาไม่ได้อ่ะ ตายแล้ว แล้ว แล้วน้องคนนี้ต้องกินอะไรวะ น้องกินอะไรเนี่ย น้องกินอะไรวะ เออ ไม่นะ ฉันรู้แค่น้องคนนี้หรอ แล้วคนนี้กินอะไรวะ หรือว่าไม่จริงใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ใบบัวเหรอ ไม่ใช่ใบบัวใช่ไหม ใช่หรือเปล่าวะ ต้องมั่วแล้วล่ะ จะเกิดการมั่วสูตรอาหารกันเกิดขึ้นนะคะตอนนี้ เดี๋ยวขอแบกอันนี้ไปก่อน ขอแบกอันนี้ไปด้วย เดี๋ยวไปฟาร์มต่อ น้องจะกินอะไรวะถ้างั้นน่ะ น้องกินสิ่ง สิ่งที่มันอยู่ในน้ำ มันก็มีแค่นี้ปะวะ ดอกไม้นี่หรือเปล่า เอาล่ะ ไปหมดแล้วตอนนี้ เดี๋ยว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 เธอ น่าลุ้น ฉันมั่วสูตร <laughs> เออ เออ นี่ไง เรเนล <laughs> เออ ในที่สุดฉันก็มั่วสูตรจนเจอนะคะ อ๋อ น้องกินหยดน้ำ ก็ว่าอยู่ ก็ว่าอยู่ น้องกินหยดน้ำ อืม <laughs> คุณโท เอามั่วสูตรจนเจอครับ เออ เป็นไปได้จังไหน โอ้โห แล้วฉันไปซื้อไอ้นั่นมาทำไมเนี่ย ถามจริง ฉันซื้อมาทำไมเนี่ย ไอเห็ดทองพวกนั้นน่ะ โอ้ย จบแล้วชีวิต เนี่ย แอบไปซื้อไอ้นี่มาเธอ ฉันนึกว่า ไอเนี่ย นึกว่าน้องจะกินนี่ที่ไหนได้ แล้วมันทำอาหารไม่ได้ด้วยประเด็นน่ะ สงสัยต้องไปขายกลับคืน <laughs> ท้อแท้ เออ โอเค โอ้ย ฉันย้ายมาเกือบทุกแนวแล้วนะ โอ้ย นางมาแล้ว น้องมาแล้ว เอ้ย อย่า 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 ฉันจะจับ เอ้า อะไรอ่ะ ใจร้าย เอ้ย เราจะจับอ่ะเธอ ใจร้ายจัง <laughs> เราอุตส่าห์หามาตั้งหลายแนว โหดร้ายว่ะ กูไม่ได้เปิด พี วี พี ทำไมกูตุยวะ มันถูกบล็อก อันติ อะไรอะ <laughs> แม่งตีพอพอดีแบบว่า พอดีเขาไอ้นั่นนะเขาตีนั่นกูตุยเลยเขาเนี่ย <laughs> ฉันจะจับอ่ะเธอ เธอก็ได้ ไม่คิดจะช่วยอะไรนะ <laughs> เธอ ฉันจะจับอ่ะ <laughs> อืม thank you ค่ะ อย่างน้อยเขาก็มาชุบหรอวะ ฉันลืมใส่เกราะเธอ โอ้ กูต้องหาตัวใหม่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ก็นึกว่าเขาจะไม่ไอ้นั่นไง โอ้ <laughs> ท้ออุตส่าห์มาเจอแนวนี้แล้วแท้ๆ ใส่เกาะก็ได้วะ ลืมไปว่า อืม โห ดีใจเกินเหตุนะคะทุกท่าน ไปดีกว่า ช่วงนี้เขาล่าจิ้งจอกกันจนหายากมากเลย ตอนนี้ฉันอยู่แนวสี่ ปกติมันต้องเกิดอยู่บนภูเขาอีกหนึ่งตัวใช่ไหม ไม่มีหรอกแล้วว่า เฮ้ย ใช่ตัวนั้นหรือเปล่า ไม่น่าใช่ตัวเล็กเกิน ไม่ใช่อะ ไม่ใช่ตัวนี้อะ เฮ้อ หรือใช่ปะ ไม่ใช่ ตัวนี้ตัวเล็ก เออ อู้เห็ดเต็มเลย งั้นเก็บเห็ดก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่จงไม่จำแม่แล้วเก็บเห็ดแล้ว เออ อ่ะ มาถึงเซิร์ฟสี่แล้วเราย้ายไปย้ายมานะคะ เออเออร้องไห้แม่ เธอ ฉันโดนอันติลงไม่ใช่เขา ฉันขอโทษนะคนนั้นอะ ฉันขอโทษ อย่างน้อยเขาก็มาชุบฉันแหละ อืม <laughs> ฉันลืมใส่เกราะเอง แล้วฉันโดนมอนตบ เออ ฉันโดนหมาหมาจิ้งจอกตบที่เราจะ ที่เราจะจับอ่ะมันตบ ก็เลยตุยเย่ แล้วก็เราก็คานไปคานมานะ แล้วเราก็ตุย ก็ว่าอยู่ ก็คิดอยู่ว่า เออ เราไม่ได้เปิด พี วี พี เราจะตุยได้ไงวะ <laughs> ตุย ตุยเพราะมันตบนะ ไปโบยใส่เขาเฉยเลย ไม่น่ารักเลย <laughs> โบ๊ะ ขอตีคนเดียวแล้วกัน เดี๋ยวน้องตี เดี๋ยวน้องตุย เพราะน้องเวลไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ เย้ อ่ะกินกินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยว ได้อยู่มั้ง ให้ต่อให้ต่อ เดี๋ยวลืมอีก รักแล้ว วิ่งเด้ในที่สุดก็ได้ ว้าย ว้าย หามาตั้งนาน หาตั้งหลายแนว อย่างดีนะที่เขายังคนนั้นเขายังฟาร์มมาไม่ถึงอ่ะ ฟาร์มตัวเล็กตัวน้อยอยู่ โอ้ย เกือบไปแล้ว อุ้ย ตัวนู้นด้วยปะ เฮ้ย ตัวนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี นี่ไง เฮ้ย แต่แนวนี้คน คนไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะ ตัวนี้ก็ตัวเล็กตัวน้อยนี่หว่า เป็นว่า เอาเป็นว่าโอเคเนาะ เขากำลังฟาร์มอยู่อ่ะ ก่อนหน้านี้เห็นแวบๆอยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวไปดูเขาก่อน นั่นไงพี่จีน พี่จีนบินโฉบมาแล้ว แนวนี้เห็ดเกิดเยอะมาก เขาไม่สนใจเห็ดกันแล้วล่ะ น้องกินเห็ดนะ น้องกินเห็ดม่วงนะ ไม่สนใจกันเลยเหรอ อ่ะลองดูซิ ตรงนี้ ไหนดูซิ อุ้ยค่ะไอ้นี่น้อยมาก น้อยจัดจัด สองเองอะ ต่อไปจะอีโวได้ไหมเนี่ย ถ้าอีโวได้ก็ตัวนี้ไม่น่าผ่านนะ น่าจะสามขึ้น สามสี่ขึ้นไปแล้วมั้ง ถึงจะผ่าน ตัวนี้ไม่ผ่าน ตัวนี้เอาไว้ทำไมก่อน เดี๋ยวค่อยจับเข้าคลัง เออว่ะ ทำไม เออ เดี๋ยวค่อยจับเข้าคลังแล้วกัน เฮ้ย น้องลองเรียกน้องออกมาดิว่าสวยแค่ไหน ชวบ นี่ไง อู้ตัวเบลเริ่มเลย ทำไมขี่ไม่ได้วะ งง น้องขี่ไม่ได้ เห็นเพื่อนบอกว่า อ่า ไอ ตัวเนี้ยคือ ถ้าตัวเล็กจับ จับขี่ไม่ได้ ตัวใหญ่ก็ขี่ไม่ได้อะไรเงี้ยหรอ ก็ไม่เห็นใครจับไปขี่นะ มันจะขี่ได้ไหม แต่ตัวมันก็ใหญ่นะ ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ ดูดิ มันต้องขี่ได้ดิ แต่เขาจับตัวเล็กแล้วมันขี่ไม่ได้ เขาก็เลยคิดว่าตัวใหญ่ก็น่าจะขี่ไม่ได้ ประมาณนั้นอะ ทำอะไรกันน่ะ พี่จีน พี่จีนเนี่ย พี่จีนล่าจิ้งจอกอยู่เนี่ย <laughs> ไม่นะ <laughs> เขาล่าจิ้งจอกอ่ะ เขาล่าน้องทำไมวะ เออ ไม่เข้าใจเขาล่าทำไมอ่ะ น้องก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า ไอ้นั่นขนาดนั้นนะ หรือว่าเขาตีกล่องเหรอ ล่าเพื่อตีกล่องเหรอ หรือยังไง ดูนะ น้องจิ้งจอกเขาไม่ได้ ดูของในตัวเขา เออ แม่ตีลูกเอาดิ แม่อย่างใหญ่เลย เนี่ย เออ เขาก็มีแค่ไอ้นี่ อ๋อ เขาล่าไอ้นี่หรือเปล่า ล่าไอ้ อ๋อ รู้แล้ว ล่าไอ้นี่ฟ้า เนื้อฟ้า ได้ทุกตัวเหรอ ขัดแรงไหมนะ สี่สิบสี่เหรอ เอ้ย ได้ทุกตัวปะเนี่ย เนื้อฟ้าเนี่ย ก็น่าล่าอยู่แล้วงั้นน่ะ ไม่ไปต้อง ไม่ต้องไปหาตัวอื่นนะ หาในนี้แหละ เอ้ย ไม่ได้ทุกตัวนี่หว่า เวลอัพแล้ว <laughs> นอนคุยเวลอัพ <laughs> อะไรครับเนี่ย อ่ะ เสร็จเรียบร้อย สำหรับการจับน้องจิ้งจอกนะคะ ต่อไป จะต้องไปฟาร์ม น้องไอ้นั่น ฟาร์มอาหารน้องเรนเอล ต้องใช้หยาดน้ำค้างบนใบบัว ซึ่งหาเก็บตามใบบัวเนี่ยแหละ เดี๋ยวมันก็ได้นะคะ น้องคนนี้อะไรอ่ะ ไม่ตีน้องเผื่อมีคน เอ้ย เฮ้ย ตัวนี้หรือเปล่าวะ หรือว่า เห็นมันมีน้อง น้องน่าจะอยู่บนวังมากกว่าในตัว เอ้ยน้องมา เดี๋ยวตุ้ยนั่นไหนกูว่าแล้วว่ามันแทนขาดคำทุก น้ำฉันตุยไปแล้วล่าสุด ไม่ได้เลยอะ ไม่เด้งเลยอะครับ อืม ที่อยู่น้อง พัว เอ้ย น้องก็โหดนะเนี่ย ว่าไม่ได้ อยู่นี่หรือเปล่า เรนเอลอะ ตัวนี้หรือเปล่า โอ้ย ตุย ตุย จะตุย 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 ก็ตามนี้นะคะทุกคน สำหรับใครที่อยากมาจับจิ้งจอกเนาะ ใช้ประมาณ ก็ limit อยู่ที่ สามสิบห้า นั่นแหละ ก็มาเผื่อไว้นะ ไม่ต้องเผื่อแบบเผื่อเลยเหมือนเราก็ได้ <laughs> เพราะยังเหลืออีกจังสามถุงเนี่ย <laughs> ก็คือของเราน่าจะใช้ไป สามสิบสี่ น่าจะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากจับน้องมาไว้แบบนะ ก็มาหาจับกันได้ แล้วก็หาของมาจับกันได้นะ ส่วนน้องคนอื่นก็ถ้าอยากได้ตัวไหนก็ลองหาข้อมูลแล้วก็มาจับดูนะจ๊ะ ส่วนตอนนี้ก็ไปฟาร์ม ไปฟาร์มเอ อ้าวไม่มีว่ะ มีสิ ฉันจำได้ว่ามันเด้งเข้าตัว ไม่มีหรอ เออ แสดงว่าไม่มี ตาลายแหละ ส่วนเราก็จะไปฟาร์มของมาจับน้องเรนเอลเหมือนเดิมนะคะ ก็นั่นแหละนะคะ ตามนี้ ไปแล้วขอบคุณคนที่ติดตามและรับชมนะคะ บ๊ายบาย